คันนี้ 149,000 บาทครับผ่อนเดือนละ 2,000 ปลายนะคันนี้ 2,000 ปลายนะ 129,000 บาทนี่ผ่อน 2,000 ต้นครับพิมพ์คำว่าอยากดูมานะ ไม่ต้องพิมพ์ 2,000 นะพิมพ์ว่าอยากดูมารถเก๋งผ่อน 2,000 ร้านอยู่สมุทรสาครมหาชัยเมืองใหม่ รถทุกคันดาว 7 บาทฟรีดาวหมดนะครับ ใครอยากดูรถเก๋งผ่อน 2,000 พิมพ์ว่าอยากดูมานะครับมีประมาณ 5-6 คันเดี๋ยวจัดคัดให้ใครเงินน้อย อยากได้ผ่อน 2,000 ยามรปภคนกาดขยะเงินเดือนสตาร์ทวันละ300ออกได้ เงินเดือนสตาร์ท 8,000 ออกได้นะครับ ผ่อน 2,000 6 ปี 72 งวดเท่านั้นไม่มีเงินดาว นะครับ6 ปี 72 งวดเท่านั้น รัวหัวใจมาพิมพ์คำว่าอยากดูให้กันนะครับเดี๋ยวเฮียเทพจัดให้หนักๆจัดให้หนักๆคันนี้ 149,000 บาทครับผ่อนเดือนละ 2,000 ปลายนะคันนี้ 2,000 ปลายนะ 140,000 ลงล้อแม็กให้แล้วโอ้โห ถ้าไม่เอาล้อรถให้อีก10,000นะ ไม่เอาล้อรถให้อีก10,000นะใส่ล้อไปแล้ว นะ รถเก๋งผ่อน 2,000 เดี๋ยวคัดให้เลย นะครับฝากด้วยนะ CRV นะครับผ่อนเดือนละ 5,000 นะครับ ออกได้ทุกอาชีพครับออกได้ทุกอาชีพ ติดตามเฮียมาหลายปีไม่มีโอกาสมาดูรถเลย 129,000 บาทนี่ผ่อน 2,000 ต้นครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับล้อแม็กใส่ให้แล้วสปอยเลอร์ใส่ให้แล้วนะครับ เกียร์ออโต้รถสวยเดิมไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถของเฮียเทพนะครับ 1,300 คันนะครับ และมีทั้งหมด 25 สาขาทั่วประเทศนะครับ บอกได้คำเดียวนะครับ ไม่มีรถติดแก๊สแม้แต่คันเดียวนะครับถ้าคันไหนติดแก๊สเราจะใส่หมายเหตุไว้ให้ คันไหนติดแก๊สเราจะใส่หมายเหตุไว้ให้นะครับการันตีเลยนะครับสวยเดิมไม่มีติดแก๊สนะครับ